สวัสดีครับคุณกิ๊ก นั่นแน่ หัวใจด้วย ทำอะไรไม่หลับไม่นอน ทำไมไม่หลับไม่นอน <coughs> ได้หอมทีนึง ได้หอมโลนึง เอาไหมหอมกิโลนึง <coughs> วันนี้ติดภารกิจ ออกมาข้างนอก ถือโอกาสไลฟ์สักไม่กี่นาทีหรอกครับ เดี๋ยวจะขาดหาย ที่นี่ที่ไหนเอ่ย อ๋อ นี่วันแรงงานเหรอ ได้ข่าวว่าประกาศหาคนขับรถให้เหรอ ผมก็พอขับได้อยู่นะ สวัสดีครับคุณปู มาที่โรงพยาบาลครับ มาอยู่โรงพยาบาล ยังไม่ตอบเลย อะไรพวกนี้คุณสมัครคนขับรถไม่ใช่เหรอ ผมถามว่าคุณสมัคร รับคนขับรถไหมเดี๋ยวผมจะไปสมัคร ไม่รู้เหมือนกันหมอยังวินิจฉัยไม่ได้ ก็พยายาม อยู่หมอบอกให้อยู่ใกล้ๆเพราะอาจจะได้ส่งเข้าโรงพยาบาลยะลา เขายังวินิจฉัยอยู่ ก็อาการก็ หมอวินิจฉัยไม่ได้อะ ต้องให้เฝ้าตลอด เพราะว่า ถ้ามีเหตุฉุกเฉินก็น่าจะส่งเข้าโรงพยาบาลยะลา ไม่ใช่โรงพยาบาลหนองคายคุณ ผมไม่ได้ไปหรอกหนองคาย แม่ทัพภาคเขาสั่งงดลาอยู่ ให้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ คุยกันให้ถูกกันนะ ให้เงินเดือนเท่าไหร่ ไอ้ที่รับอะ รับอย่างเดียวไม่บอกเงินเดือน ว่าจะกลับบ้านไม่ได้กลับเลย ต้องรอตอนไหนยังไม่รู้เลย อาการมันบอกว่ามันเจ็บในท้อง เขาสันนิษฐานว่าไส้ติ่งเอย ท้องผูกเอย หรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็สันนิษฐานไป แต่ว่าเขายังแค่สันนิษฐาน วินิจฉัยยังไม่ได้ ต้องให้เฝ้าอาการอย่างใกล้ชิด เพราะถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นก็จะส่งเข้าโรงพยาบาล เพราะนี่เป็นแค่โรงพยาบาลอำเภอ ไม่มีที่นอนหรอก ไม่ได้นอนด้วยวันเนี้ย ดูท่าแล้ว ไอ้ยา โรงพยาบาลฝากไว้ เส้นใหญ่นะเนี่ย น่าสงสารคนป่วยหรือน่าสงสารผม ไอ้ผมเนี่ยคนเฝ้าเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนนะไม่ได้หลับได้นอนเนี่ย ต้องนั่งอยู่แบบเนี้ย ไอ้คนป่วยไม่เท่าไหร่หรอก นอนอยู่บนเตียง มีอะไรก็อยู่กับหมอ แต่คนเฝ้าเนี่ย ระวังทั้งข้างนอกข้างใน เอ้ย กินข้าวไปหน่อยเดียวเอง รีบมา ร้านค้าก็ไม่มีด้วย ก็สันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่เป็นอะไรหนัก ถ้าหมอวินิจฉัยได้ก็คงจะนอนเฝ้าโรงพยาบาลไม่ได้นาน ก็คงได้กลับ แต่ถ้าเกิดเป็นอะไรมากก็คงจะยาวเลย ต่อไปถึงโรงพยาบาลยะลาเนาะ โรงพยาบาลยะลาก็ดีหน่อยนึง มันอยู่ในตัวเมือง มันสามารถไปไหนมาไหนได้ จะกินอะไรก็ออกไปซื้อได้ เซเว่นมันมี แต่แถวนี้มันไม่มีไง หิวก็ต้องนั่งทนเอา ขอบคุณที่สงสารครับ แค่กำลังใจนี่ก็ชื่นใจแล้ว ถ้ามีคนสงสาร แล้วก็จะเดินเข้าไปดูสักพักก็จะเดินออกมา นั่งข้างในไม่ได้ อึดอัด ก็จะไลฟ์ไม่นานนะครับ ก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้ว ไม่มีที่นอน คนเฝ้าก็อยู่ห้องรวมก็คับแคบ ไม่รู้จะไปนอนไหน นั่งอยู่คนเดียวนี่แหละ เราเป็นทหารเราจะไปนอนสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่เท่ ต้องวางมาดหน่อยนึง สวัสดีครับ วัยรุ่นชุดดำอะ <laughs> สวัสดีครับผม FC เยอะแยะมีสองสามคนเหรอคนจริงๆเยอะนั่นแหละแต่เขาซุ่มดูอยู่ เนี่ยครับคนป่วย ยุงก็ถ้าออกไปข้างนอกก็ยุงกัดครับแต่อยู่ข้างในไม่เท่าไหร่ คืนนี้ก็จะนั่งตรงเนี้ย ยันเช้าแล้วพรุ่งนี้อีกที่หนึ่ง นั่งอยู่เนี่ยนั่งไม่แบบไม่มีญาติอะเราไม่คนไม่มีญาติไม่มีใครอะ ก็นั่งอยู่แบบนี้แหละ ไม่มีญาติเนาะ ไม่มีใครอยู่แถวๆนี้เนาะพอได้ซื้อขนมมาฝากบ้าง พอดีน้องป่วยไม่สบายครับ อ่านชื่อไม่ออกน้องป่วยครับไม่สบายก็เลยมาเฝ้าไข้น้อง ง่วงนอนเหมือนกันอยู่โรงพยาบาลเหนื่อยแต่ว่านอนก็นอนไม่ได้ต้องเฝ้าคนป่วยบ้างเขาต้องระวังตัวเองด้วยหลายอย่าง จะออกไปไหนไกลก็ไม่ได้อีก กลัวว่าถ้าน้องอาการมันรุนแรงอะไรขึ้นเดี๋ยวไม่ทันอีก ก็ต้องไปแจ้งหมอที่ห้องพิเศษ หมอก็บอกว่าให้ไปแจ้งด่วนเลยเดี๋ยวก็จะนำตัวส่งโรงพยาบาลยะลาอีกทีหนึ่ง ไหนมีใครติดตามมาทาง Facebook บ้างเนี่ย ขอเสียงหน่อย มีคนที่ติดตามมาทาง Facebook ไหม ไม่มีเลยเหรอ เพื่อนที่อยู่ Facebook อ่ะตามมาช่องนี้มีไหมไม่มีเลย เข้าไปติดตามที่ช่อง Facebook ได้นะครับ ไม่มีอะไรกินเลยครับที่โรงพยาบาล ข้างนอกก็ไม่มีมันมืดหมดเลยนะโรงพยาบาลอำเภอเนี่ย มืดตื้อๆเลยนะมันเดินออกไปก็มืดไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรเขาปิดหมด มีร้านค้าอยู่ร้านเดียวเขาก็ปิด เฟซชื่ออะไรเหรอครับ มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ความเว้นวรรคแล้วก็ว่างเปล่า มีแต่ความแล้วก็ว่างเปล่าตามท้าย ให้ไปหาเอาดูเอาไปเดาเอา เผื่อพิมพ์เข้าไปชื่อไปมีแต่ความว่างเปล่าเสร็จมันจะเด้งขึ้นมาหลายคนอยู่เหมือนกันแล้วไปเดาเอาว่าเป็นคนไหน <laughs> Facebook มี TikTok มี Instagram ก็มี มีหมด แต่ก่อนนะผมไปนอนอยู่โรงพยาบาลหาดใหญ่อยู่คนเดียว8 วันไม่มีญาติเลย หมอต้องมาหาข้าวให้กินให้หาน้ำให้กิน ผมนอนอยู่โรงพยาบาลหาดใหญ่คนเดียวไม่มีญาติ แต่ที่นี่น้องมันโชคดียังมีผมมาเฝ้าทางหน่วยเขาส่งผมมาดูแลเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเพื่อนแล้ว มาดูแลเด็กมัน มันน่าจะคุยกับหมอรู้เรื่องหน่อยถ้าเอาเด็กมาด้วยกันเดี๋ยวมันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ครับคุณปูเขาต้องดูตลอดครับกลัวว่ามันจะเป็นอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย มันจะลำบาก ถ้าเป็นไส้ติ่งด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง มันเจ็บในตรงท้องมันอะ นั่นแหละครับอยู่มหาชัยเลยเสียดายเนาะถ้าผมอยู่แถวนั้น เอ้ามีคนโทรเข้ามาเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับทางน่าจะเป็นญาติเขาโทรเข้ามาแค่นี้ก่อนครับผม